ก็ลองให้น้องลิซ่าเขากินนมจากถ้วยดูนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะขอกินนมจากขวดตลอดเลย ไม่ยอมกินนมจากถ้วยเลยนะ สงสัยเป็นเพราะว่าติดขวดนม บังเอิญว่าทำนมหกนะคะ นมหกลงพื้น เขาก็เลยเลียกิน แต่ว่าพื้นเราก็เช็ดสะอาดแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็จะให้เขา เรียนรู้ในการกินนมจากถ้วย ถ้ากินจากถ้วยได้ก็จะได้เลิกกินนมขวด ใช่ไหมลูก ตอนนี้หนูโตแล้วใช่ไหมคะ หนูก็ต้องกินนมจากถ้วยเป็นแล้วนะ มันก็นมอันเดียวกันนั่นน่ะลูก รสชาติเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าหนูไม่ได้กินจากขวดแค่นั้นเอง เป็นไง นมแบบเดียวกันเลยใช่ไหม เห็นไหมป้าอ้อบอกแล้ว ไม่ได้ต่างกันเลย อร่อยเหมือนเดิมใช่ไหมลูก ความที่เขากินนมขวดมาตั้งแต่เล็กๆนะ เขาก็เลยจะค่อนข้างติดนมขวดค่ะ ไม่ค่อยยอมหย่านมขวดเลยอะ ก็พยายามให้เขากินจากถ้วย วันละนิดวันละหน่อย แต่ถึงยังไงเขาก็ยังอยากกินนมขวดอยู่ดีค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราป้อนนมขวดเราก็จะอุ้มเขา เขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนได้กินนมแม่นะคะ